น้ำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ซูเปอร์บอลเกียรติชัยครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ต่อย 108 ครับ
ก็มาผ่านสบายเลยพิกัดนี้เราต้องคุมกี่โลเนี่ย
ครับ ก็ประมาณ 3-4 โลครับ
3-4 โลนะ เราซ้อมอยู่ไหนครับ
เกียรติชัยครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
พี่ในค่ายครับ
ครับผม วันนี้เราเจอกับ
เพชรสีดำครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเราได้ดูเทปดูฟอร์มเขาไหมเนี่ย
ดูเขาต่อยประจำครับ
เขามีอะไรอะน่ากลัวบ้าง
เข่าในวงนอกก็ดี
นะ แล้วเราวันนี้จะแก้ไงดี
ก็ต่อยตามสไตล์
ตามสไตล์นะ คิดว่าใหญ่เอาอยู่ไหม
เอาอยู่
ล่าสุดชกที่ไหนมา
ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกยก 4 ครับ
นะใครมา
ลมร้อนครับ
ลมร้อน โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
16 ครับ
คนจังหวัด
ตากครับ
คนกาญจนบุรี
ตากครับ
อ่ะ คนอะไรนะ
ตากครับ
ตาก ตากหรือตาด
ตาก
ตาก กอไก่
ครับ
โอเค เราพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เข่า
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
เราปล่อยๆ ประมาณกี่โล
52 53
52 53 นะ เราชกมวยมารวมๆ เท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่ได้นับครับ
ประมาณถึงเท่าไหร่ 30 40 ถึงไหม
ถึงครับ 30 40 ได้
เราไปเชียร์หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวกำแพงเพชรเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ